สวัสดีครับ คลิปนี้ นายลองจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมา แก้ปัญหา อ่าวิ ที่ ต้นมะละกอนะครับหรือพืชชนิดอื่นนะครับที่เป็นพืชที่ ออกดอกติดผลตลอดเวลานะครับแล้วจะชอบสลัดดอกนะครับหรือ ไม่ติดผลนะครับเหมือนมะละกอนะครับมะละกอนี่ อาการ ที่มันเป็นนี่เมื่อก่อนนะครับต้นนี้นี่ ออกดอกมาครับแต่เป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์นะครับเป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศนะครับ ทั้งทั้งที่เป็นต้นกระเทยนะครับ แต่มันจะเป็นดอกเล็กๆครับที่แถวนี้เขาเรียกว่าดอกลีลานะครับ แล้วมันก็จะสลัดดอกทิ้งนะครับไม่ติดผลนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมได้ เจอวิธีการ ที่จะทำให้มัน ติดดอกออกผลอย่างต่อเนื่องนะครับแบบวิธีง่ายๆเลยครับแบบ คนขี้เกียจทำเลยครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับว่าเราจะมีวิธียังไง เริ่มแรกนะครับ เราจะมาทำการ ขุดหลุมก่อนนะครับ ขุดหลุมให้ห่างจาก ต้นไม้นะครับนี่ครับต้นไม้ของเรานะครับ ขุดหลุมให้ห่างจากต้นไม้ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซนพอนะครับ แล้วก็ทำการขุดหลุมนะครับ ต้นไม้นะครับของเราควรจะมีฟางปิดคลุมด้วยนะครับถ้า ที่ไหนมีความ แห้งแล้งนะครับ รากมะละกอมี เราก็สับไปเลยได้เลยครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่นะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ รากมะละกอก็มีครับเราจะสับไปเลยนะครับ ความลึกนะครับ ความลึกก็จะอยู่ประมาณที่ สี่สิบห้าสิบ เซนก็แล้วแต่ เรานะครับว่าจะเราจะใส่ วัสดุมากหรือน้อยครับ ครับผมจะเอาประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ หัวใจสำคัญนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ที่ตัวที่จะทำให้ มะละกอติดลูก ติดผลตลอดเวลานะครับขี้ไก่แก่นะครับ เนื้อ จะเป็นขี้ไก่ ขี้ไก่อะไรขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้นะครับขี้ไก่โดยเฉพาะ ขี้ไก่ที่เป็นขี้ไก่ไข่นะครับ แล้วก็พวกมูลค้างคาวนะครับจะดีนะครับแต่ของผมใช้ขี้ไก่แกบนะครับ เพราะว่ามีขี้ไก่แกบนะครับ เพราะว่าผมได้ทดลองทำใช้ขี้ไก่แกบแล้ว ปรากฏว่ามันติดดีนะครับ ถ้าเป็นขี้วัวมันจะติดใบงามนะครับ แล้วก็ผมจะใส่สองจุดนะครับ แบบนี้นะครับ หรือใคร ขี้เกียจทำหลายจุดนะครับ ก็จะขุดที่เดียวนะครับ ขุดหลุมที่เดียวแล้วก็ เอาใส่ไปเป็นกระสอบเลยครับ ถ้าใครไม่เทออกจากกระสอบ ก็สามารถเอากระสอบลงไปฝังทั้งหมดได้เลยครับ อย่างนี้นะครับ แล้วฝังกลบดินไว้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่ทำนะครับ ผมจะเทนะครับ ผมจะเท เทขี้ไก่แกบนะครับ ลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมทำสองจุดแล้วครับ อีกจุดหนึ่งผมทำไปแล้วครับ อันนี้ผมมาทำให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ หรือใครจะทำจุดเดียวก็ได้นะครับ ฝังไปเลยหนึ่งกระสอบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆกัน นี่นะครับ อันนี้ผมครึ่งครึ่งกระสอบนะครับ ผมใส่ครึ่งกระสอบ แล้วก็ อีกหลุมหนึ่งผมก็จะใส่ครึ่งกระสอบเป็นหนึ่งกระสอบนะครับ ใส่ คนละข้างกันนะครับสับไอ้ตรงข้ามกันนะครับ หรือใครจะใส่กระสอบเดียว ในจุดเดียวได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมียิ่งมีปุ๋ย ขี้ค้างคาว หรือปุ๋ยขี้ไก่หมักยิ่งดีนะครับ แล้วก็ขี้ไก่แกบนี่เรา อ่า ควรเอาขี้ไก่แกบที่เป็นขี้ไก่ที่อย่างน้อย เป็นขี้ไก่แกบอย่างน้อยสิบห้าวันนะครับ อย่างน้อยทิ้งไว้ สิบห้าวันก่อนครับ ให้มันเก่านิดนึงครับค่อยเอามาใส่นะครับ หรือเป็นเดือนขึ้นไปก็จะดีนะครับ แล้วก็แล้วก็ เอาดินมาถมนะครับ ถมดินไว้เหมือนเหมือนเดิมครับ ครับ คล้ายๆจะเป็นบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่ปุ๋ยนะครับ มัน อยากกินเวลาไหนมันก็จะมากินนะครับ เพราะว่า ต้นไม้ของเรานี่ต้องการ สารอาหารต้องการปุ๋ยอยู่ตลอดเวลาครับ บางทีเราก็ลืมอาจจะลืมใส่หรือเราใส่แบบ อะไรไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่ ต้นไม้นี่มันจะกินปุ๋ยตลอดเวลานะครับ เราก็จะฝังไว้ให้มันเลยครับ ให้มันเลือกกินเอานะครับ มันอยากกินก็มากินเอาเลยนะครับ กับมะนาวครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับ มะนาวติดลูกตลอดนะครับ แล้วเราก็กบฟางไว้เหมือนเดิมนะครับ กบฟางเหมือนเดิม แล้วเราก็มาลดน้ำเน้นนะครับ เน้นลดลดน้ำใส่จุดที่เราฝังนี่ครับ ลดไปให้มันเยอะๆเลยครับ เดี๋ยวน้ำ ปุ๋ยมันจะซึม อยู่ ซึมอยู่อยู่ไปหารากเองครับ รดน้ำให้ ให้มูลสัตว์ ของเรามัน เปียกเลยครับ แต่อย่าให้อย่าแบบว่าอย่าให้แฉะมากเกินไปนะครับ ให้มันเปียกอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวรากมะละกอหรือรากพืช มันจะมาหากินเองนะครับ แต่เน้นย้ำนะครับว่า ต้นไม้ของเราควรจะ จุดที่ ไม่ ขาดความชื้นนะครับ เราควรจะ ห่มด้วยฟางนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนะครับ เราควรจะ เอ่อ ไอตัวที่ที่ใช้ มูลสัตว์นี้ไปฝังนะครับ เราจะเน้นแบบ ไม้ ไม้ผลที่ ติดดอกออกผลตลอดเวลานะครับ เช่น มะละกอนะครับที่ที่ที่ผมรู้นะ มะละกอ แล้วก็มะนาวนะครับ แล้วก็ฝรั่งนะครับ แล้วก็ ต้นชมพู่ แล้วก็ ส้มโอก็น่าจะได้นะครับส้มโอนะครับ แล้วก็ อีกอย่างก็คือม่อนไข่นะครับ ต้นม่อนไข่นะครับ อันนี้ที่เราทำทำแล้วนะครับ ที่เราทำแล้วนะครับ เอออีกตัวหนึ่งนะครับ คือละมุดนะครับละมุดก็ใช้ได้ผลดีครับ ที่ออกดอกติดผลตลอดเวลาครับ แต่มะม่วงนี่ไม่ ผมว่าไม่อาจไม่น่าจะได้ครับมะม่วงมันออกตามฤดูนะครับ ถ้าเราเอาไปฝังใส่มันออก อาจจะออกอะไร ออกใบ อ่อนตลอดเวลานะครับ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ให้ช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ